สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องของนี่คือเก่าเนาะ มื้อนี้นี่หลังจากที่นี่กับสาวคิตตี้ใส่บาตรแล้วเนาะ นี่ก็สิมารีวิวบ้านของ FC ทาง USA เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าแล้วเวียกแล้วงานแล้วก็เลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มาบ้านหลายปีก็คือสิคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ขี่มาแล้วก็เห็นภูเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็พาพี่น้องมาเบิ่งภูเลย เพราะว่านี่ก็บ่เคยเห็นภูครั้งแรก บ่เคยเห็นภูจักเทื่อเนาะพี่น้อง บ่เคยไปเมืองปากเซ บ่เคยไปทางใดเนาะ บ่เคยไปทางใด แล้วก็มีแต่เห็นในโทรศัพท์ เห็นในโทรทัศน์เนาะ แล้วก็สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็นี่ก็อยากเห็นเองเนาะ หากำลังเห็นภูครั้งแรกพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะ ไปนำไปพาไป
บ้านเขาเจ้าก็สิย้ายอยู่เนาะ
ไปเบิ่งในบ้านของเขาเจ้าเนาะ ในใส่ในบ้าน
จักแหละ เลาะแคมทางซื่อๆ แล้ววะ
มีในบ้านเลยได นั่นแหละว่าผู้อะเนาะ
เออ
บ้านตาดผาแดงนะพี่น้อง
บ้านตาดผาแดง หากะเคยมาเห็นเนาะ บรรยากาศก็เงียบๆ คือบ่มีคนนี่แหละ
แม่น แล้วเขาเจ้าไปไส
โอ้โห โอ้นะ โอ้โห ไปเลยเลย
ขี่รถไปฮอด ขี่รถไปเบิ่ง ไปต่อไปอีกละบ้าน
จักแหละ บ้านเดียวกันเหรอวะ เห็นว่า บ้านตาดขาแดงบะ บ้านตาดขาแดง
ตาดขาแดง โรงเรียนประถมตาดขาแดงเนาะ
นี่โรงเรียนประถม เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่ เขาเจ้าเฮ็ดขัวบ่ เด้ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดขัว
ใช่สนาม
โอ้ย คอยแท้ บ้านเดียวกันบ่จัก
จังหวะ แม่นบ้านเดียว
ภูน่ะภูภู
ไม่เซอ
ภูน่ะภู ภู
มีผู้นี่เนาะ
เออ เดี๋ยวผู้ทางหน้าผู้ภูน่ะผู้
เก็บ เป็นของว่าน
<laughs>
โอ้นี่เนาะ
อ่ะ เบิดละมั้ง
เมื่อที่ไปเบิ่งภู
เขาก็มาเลาะเบิ่ง
เบิ่งภูเนาะพี่น้องบ่เคยเห็น
ภูเนาะ มีแต่กกหยังแหละนี่ กกหยัง
จ้ะ
ขี่ไปภูขี่ไปเลยเลยภูขี่ไปแล้วภูภู ภูขี่ไปภู ป้างามแฮงเลย บรรยากาศเป็นตาอยู่
บ่เคยเห็นภูเนาะพี่น้อง
<laughs> ก็เลย
ก็เลยขี่มาเบิ่ง
โอ้โห สวยๆ
เห็นแต่ในโทรทัศน์ในโทรศัพท์
<laughs> บ่เคยเห็นจักเทื่อผู้ขี่ สวย ทางไปไสนั่นนี่เนาะ <laughs> อยากขึ้นไปเด้
อันนั้นบ่ภู
เออ
เรียกว่าไข่ไปบ่
เอ้ายังเหรอฮะ โอ้ยโอ้ย คอยแด่ เดี๋ยวเราก็ขี่โค้งไปตามตีนมันนี่เพราะว่าเดี๋ยวทางไป
อันนี้บ่
เออ เฮ้ยสวยแฮง
เป็นโค้งอันนี้เนาะ
ฮะ เด้ใกล้แล้วเด้
<coughs> นำมาจะเห็นภูเนาะพี่น้อง
โอ้เห็นว่าหิน
ทางไปทางใจ
เขาในขี่มัวซัวครับ ค่ายทหารวะ
ใช่
อันนี้ สวยวันนี้เป็นหินนะ
ทางไปเกินนี่นะ
เออ จังแหละ
ทางไปภูอูบ่
จักเบิ่งนี่นะ
เออ
ถูก ฮะก็เคยเห็นพี่น้อง บรรยากาศ นี่
ไปฮอดพุ่นน่ะไปอีกเด้อเนาะ
จักเด้ หรือว่าสิโค้งภูบ่เป็นทางโค้งขึ้นไปบ่
จังว่า
ไม่ได้กล้าขึ้นไปได้ย่านเลย สิขับรถขึ้นไปอีกเนาะบ่จักว่าทางนี้มันสิเป็นทางไปไสแต่ว่าลองไปเบิ่งเนาะ
ลองไปเบิ่งดูพี่น้องเพราะว่าอยากไปภู อยากไปเบิ่งไกลๆ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหัวอีหยังหน่อยนี่นะ
ไปบ่ลำบ่ลอย อ้าย
สิถือผ้าบางทีแห่ใส่บ่ลง ลงก่อน
จากทางไปไสป๊าด
ขึ้น อันนี้คือสิเป็นตีนภูเนาะ
เออ โอ้ <laughs> หอมเด้ ทางก็มีแต่หินเนาะพี่น้อง
ภูแล้วแบบนี้บ่
เออ
สาวคิตตี้เพิ่นเคยเห็นภูเนาะพี่น้อง
นี่ดอกขาวๆเนี่ยหอมๆเลย
อ๋อดอกขาวๆแบบนี้บ่
อืม บนในหินนะ
มีสัญญาณอยู่นะ
ไม่จ้ะ เบิ่งว่าเอ้ย บ่เฮือนพอคิด โอ้ โห ไปได้เลยได้อันนี้นะ
เป็นภูเนาะ
เออ มันสิไปต่ออยู่นะ ย่านเด้
เป็นน่ะเป็นตาย้านเนาะ
เฮาก็สิได้กลับแล้วเนาะเพราะว่าเฮาบ่จักทางไป มีสองทางเนาะ ไปอวยรถ
เขาบ่แม่นถิ่นเฮาเนาะพี่น้อง
เด้ ไม่อยาก
ภูอีกจักเนาะ
ถ่าได้ไหมอยู่นายอัน
อันนั้นก็คือซีแมนเนาะ
เออ อืม
ถ่ายรูปบนดอกขาวๆนั่นเนาะ
อืม อย่าขึ้นไปเด้
ตอนรถอยู่ห่มไปจากหลอกเงิน
บ่ได้ อัน
โอ้ย หัวดอกอย่างเนาะเราเห็นมันงามเราก็เลยลงมาเบิ่ง
หอมหอม
เออหอมเลย
คือกกกระแดงคือกกอันนี้แหละ
หอมบ่ฮู้ว่าดอกอิหยังถ่าย FC ท่านได้ฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะมันสิเกิดในหินเนาะ เขาอยากได้แนวไปปลูก
พัง
น้ำกินบ่นี่
จิตไปทาง
เออ พยาบาลบ่
บ่ในบ้านนะในไสในบ้าน
ครับ นายบ้าน
ในบ้าน
มาทาง
ทางเข้าในบ้าน
ในบ้านอยู่ในบ้าน
หือ ในบ้านทุกเจ้านั่น
เอา
ในเทศช้างจะทำอะไรบ้าง โอ้ย
บ่ในบ้านนั่นอย่าพูดนะ
ในบ้านเด้อจะฮู้เจ้าว่าในบ้าน
กลางบ้านนั่น
กลางบ้านนี่แหละกลางบ้านพุ่นนั้นไหนบ้านพุ่นแล้วบ่เฮาอยู่พุ่นแล้ว
ผู้เล็กอยู่กับนายบ้านเธออยู่ผู้เล็กแต่การบรักบ้านเพิ่นในบ้าน
มันมีแต่แคมทางเลยบ่
เออแค
นะ
บ้านตาดคาแดงนะประวัติความเป็นมาบ้านตาดคาแดงอะไรคือสื่อบ้านตาดคาแดงมันก็ต้องมีความประวัติเป็นมา
ทาง เอา
เออ
ตะกาตะกีตะกาตะกีตะกาแล้วเพิ่นเอาขะแดงมา ที่อยู่ในนี้ตะขะแดงนี่แล้วนะโคนี่แล้ว
เพิ่นมายางอยู่เก่งตาแล้วเพิ่นหอกขาแดง
ตามายาอยู่แกงตาขะแดง เอาขะแดงมาจี้อยู่นั่น แต่พ่อแต่แม่
ว่าตัวทุกเจ้าไปหากินน่ะพูนตัวใด เก็บผักหวานน่ะ
ใจจะไปบ่
โอ้นมือเลยโอ้นนี่เลย
ใจจะไปบ่
บ่ใช่จะพัก
โอ้ยไปหนแดด
ฮะ
จะพันบ่ขึ้น
ใจจะไปบ่ผู
ไปกันอย่างตายเลยแล้วเจ้า
ไป
เคยเห็น
ใจสิไปได้ปะ สิพาไป
จัดการเลยรวมเลยใช้ได้ว่าเช็คเลย
บ้าน มันทางไปใช้สำนีทางแวเขาเลยมีเพียงอันหนึ่ง
อยู่ไส
นี่ก็กลับ
อ่ะเป๊ะทั้งคุณนะ
ข่าวทำปกติไอ้คุณน้อยตายเออของฟัง
ยึดบ้านเลยนะ
อ๋อน้ำเวงเด้
เป็นจริง
น้าเขาไม่พัด
ปล่อยน้ำผู้เวงเด้
น้าเขาไม่พัด
บ่ได้ขึ้นไปเลยค่ะมีทางเขาไปหอดภูผู้ใด
เข้าไปฮอดฮอดฮอดใส่เบิด
เออพูดแล้วไปโพบัด ทางนะ
ฮอดฮอดบานคนอีผู้ใดเข้าไปพุ่น
ทั้งรถไฟทั้งรถจักร
ไปหอดไส
ฮอดผู้
ไปแล้วนะไปน้ำแล้วแหละฮอตใส่ชุดใส่ก็
หอดเทิงเลย หอด
ฮอดของกิโลก็ฮอด
มาแล้วแหละ
เทิงเลย
น้ำทางไปอยู่ชุดแล้วก็มา
ไกล ไกลแล้วที่ไปหลักสะ
บอกมันบ่ไรนะลูกเอ
ตามไปบ่
้
30 40 50ลักคุณนะ
ยบอกคนบ่จักสิบอกได้ไร
มาที่บุญจุกูก็
จุข่อยไปเลยได้
ฮะ
จุข่อยขี่เข้าไปเลยจุข่อยสองคน
ที่เข้าไปก็บอกก็มันบ่จักเจ้าฮู้จักบ่จุดนั้นจุดนี้เจ้าฮู้จักบ่แน่เว้าไปซื่อๆ
จุข่อย
มันไกลหัวเขาไป
เออมันบอก
จุข่อยขี่เข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้ขี่เข้าไปหอดในแล้วเลยหอดตีนภูแล้วจากเสียงยังลั่นดังบักดังๆหนึ่งจุข่อยกันปบเขาออกมา
ดอกยังหอมๆเลยไปดมเบิ่งกับหอม
ลั่น
ไม่ได้มีหอย
ดอกสีขาว
ภูจุข่อยขี่เข้าไปหอดภู
ดอกไข่ Daen ดอกไข่ Daen
มันลั่นเสียงจังลั่นนะ
ไปบ้าง
เอาลั่นแล้วจ้ะ
บักดังๆหนึ่ง
แล้วข่าว ไปแล้วกับไม้พุ่นละ
ในอัน ใกล้จุข่อยนั่นแหละจุข่อยก็ติดรถป๊บเลยแหละ
นะไอ้แรกอยู่โว้ยว่า
เป็นเนี่ย
ถึงลูกข้า
จากผู้ลั่น
ไปจะคือรู้เรื่องกัน
ไม้บ่ ไม้ลั่นบ่
จักคือเสียงอีหยัง
เสียงแบบใด
เป็นคือไม้หักลงมานี่
ไม้ฮะ
บักดังๆ
คือว่าบ่ได้มีคนอิหยังเนาะกลางเว้นนี่เนาะ
นั่นมันแล้วให้เลยนะแล้วก็ข้าก็ให้เลยนะ
บ่อนคือว่าแต่ละเฮือนนี่คือบ่มีคนอยู่
เนอะ
กลับไปให้ไปน้ำหมดแล้วไปชนมันชนอ้อยชนมัน
ที่ทางนาดงแล้วมันมีแล้วคนลุกๆแถวนั้นแหละมองว่าประกาศไปดงคน
ปลูกมันบ่คะ
เออจะ
เอ้าหมอรถนะ
ใหญ่อยู่บ่บ้านอันนี้นะใหญ่อยู่นะ
มันบ่ได้ไง70-80หลังคา
บ้านถึงจะถามไปจะเฮ็ดไปทางก้อยจากบ้านที่
อาจจะขึ้นภู อาจจะเก็บผักหวานแหละ
อ้าวมาสู้จะเป็นแต่เช้าแล้วไปเก็บผักหวานมาแหง
มันแดดเนาะ
ไปกับเจ้าโหดไปนี่แหละ ไปหันละ
เฮาน่ะ ย่านพากันโต๊ะ
ขี่รถ
ไปทางนี้บ่
ไปทางรถไปนะ
เออน่ะไปทางนี้ทางคือไปนั่นน่ะไปโรงเรียน
บ่จะไป
ตัวผู้บ่นั่นน่ะ
เออทางคือภู
จะไปเก็บผักหวานเดี๋ยวที่ไปนี่มานะแต่มีเลยนะมี
ไปหา
สั่ง
นะ
ถ่ายรูป
บาลีเลย ไปหาถ่ายรูปโบกคนละสีนี่เด้
น้อย โอ้ยนะ
เห็นป่ะ
วัดป่านี่เด้
ค่ายชายหูคือรถพุทธภานะ
ไอ้น่าครับจะถ่ายหูพักปันกันที่ว่า
ภูทับผ้านี่วัดป่านี่
พุทธภา
ไปนะ
ไปเจ้า
ข่าวเราว่าวัดป่า
ไปฮอด
นี่วัดป่าไปนี่
หนาพระธาตุกายหนาพระธาตุได้ยินไหมฮักยานะ
ไปแล้วมีแต่ผ้าฉลาด
เห็นป่ะ
พบมา
นั่น
ว่าไปท่ายทดทิพย์ทะเลน้ำเจสีด้วยไม้แล้วโทรศัพท์อัน
ไปก็ต้องมีผู้ชายไปนะจะไป
ว่าไปท่ายทดทิพย์ทะเลเจสีด้วยไม้แล้วโทรศัพท์
ก็ต้องมีผู้ชายไปน้ำเลยจะไป
แล้วคือว่านั่น
เอามันตายหลายเครื่องแล้วได้คืนฮะเนี่ย
เอาเป็นหยัง
นักแล้ว มันก็ไม่จับ ขนาดเขาขึ้นไปตัวซื้อก็ยังลงมายังถ่ายโทรศัพท์ไป
ถ้ามีอะไรท่ายข่าวไป
มันศักดิ์สิทธิ์หลาย
ไปเด้
นั้นนะผูตัวนี้ชูผูในบ้านนั้นนะ
ปูตัวใด
ขึ้นตัวนี้ใช่ไหมเป็นแล้วขึ้นไป
เอ้ยนี่ผูตัวนี้ถือว่า
พูดได้ดีนะบ่เป็นหยังขึ้นไปถ่าย
ได้มาไปใช้ได้แล้วนะวะ
ไปสายนี่นะระวังโทรศัพท์คุณเจ้านะ มันศักดิ์สิทธิ์หลายได้มัน
มันศักดิ์สิทธิ์มันเข็ด
น่ะ
ได้นะ
ปูตัวใดตัวจุ่มข่อยแว่เขานะ
เข็ด
จะพูดด้วยได้สักค่าเขตไปนี่
เราจะค่ายไปแล้วนะมันนะผูตัวนี้ค่าย
นี่ตัวนี้จุข่อย ตัวทางแหวเข้าไปในเทียงค่ะเด้
นี่วัดป่านี่
จุข่อยแหวเข้าไปในเทียงนะ
เออ
เข้าไปในภูตัวนั้นแหละ
วัดป่าเห็นมาวัดป่ามันมี
เวทิ้งพูนเขาว่าเขาบริเวณวัดโดนหงเห็นนี้
บ่เทียงตัวผู้
เออ
ที่เขาไม่เวง
เออ
ย้อนอันย้อนค่อยลงไปผู้
เวบนหงเห็นนี่ก็วัดป่าอยู่ลักไฟนี่
รักป่ามันจะครูอยู่เด้
ไปท่ายแล้วแหละ
แล้วปูตัวใดสาย
เปิดตามันจ่ายมาเลย
อันตะข้าวัดป่าลงไปพูก
ครับ
ที่ไป
บก
เจ้าว่า
ติดต่อยังนะ
ละสินี่ละ
ตัวเสียงดัง
โอ้เจ้าจะบ่ปีแล้ว
เออนั่นแล้วก็จักแล้วก็คนเคยเห็นนาเขาก็ตามล่ะ
เจ้าไปโลๆเลยเขาบ่จักชื่อนาชื่อตาจะรอก็
แน่เจ้าว่าแม่นบ่จักอะ
เออแต่เราก็ดำชุ่มมาให้เบิ้ง
ฮะ
นั่นน่ะแหละยังครบนะ
เลยจะไปโลๆเลยๆหลายผู้จักกะ
เข้าไปลง
ไปน้ำคนในบ้านเฮา
อย่ามาเอากิน
เอ้าบ่ได้คิดว่าไปอัน
เธอก็ติดรถบ่ปิ้นนะเพิ่นพอเอาอยู่เนาะ
รถบ่ไปบ่ติดซ้ำรถนะ
<laughs> พอไอยู่เนาะ
สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ
เอาเฮ้ยบ่มีสัญญาณในบ้าน
คิดว่าสิไปอั่นรีวิวหมู่บ้านเจ้าละล่ะแล้วเห็นภูแล้วเบิ่งลองไปเบิ่งว่ะ
ก็ขี่ก็บ่ได้ไกลนะฮอดในตีนเนี่ยไว้กลางนาขึ้นไปหั่น
เออนาเขาไม่เว้งคูทำผ้าแล้วแถวนั้น
พระเบิดแล้วแถวนี้
คูทำผ้า
เออศักดิ์สิทธิ์บ่
พระ
ศักดิ์สิทธิ์แต่ละผ้ากระเต็มอยู่นะ
เออ
ผ้าตะเก้าตะกี้
พระตามคอยปูนะมีแต่พระไปแล้วทีนี้
ยังในขำในเงือบมัน
เออ
ว่าหันส่งผ้าได้แลดอยู่ที่ใต้
เป็นหยัง
ไล่หดนำกัน หาแต่ส่งผ้าแล้วแล่ลงตะปูแล้ว
มีผู้ตัวศักดิ์สิทธิ์ก็
พี่จ้าง
โลกุลซีเนี่ยนะ
อยากน่ะ
อยากรู้ดูแล้ววัดป่านี่นะ
เอาไว้เอาตั้งน้ำให้ได้
บ่ศักดิ์สิทธิ์หยัง
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ขนาด
เออละเอาน้ำนั้นไปไม่อยากน่ะ
ผู้ตัวได้สายถ่ายในโทรศัพท์ได้
โอ้อะไรคือกัน
บ่ตัวอันวางข่าวบนหน้าแม่เวียงกับแม่นะ
แม่น
แม่ยัน
แม่
จะค่อยเข้าไปนะหั่นแหละ
ผ้าก็อยู่ในหัน
บ่
ผ้าองค์ตะเก้าตะกี้
แค่เราบ่เห็นมีแต่งูดิน
มาโลลามากินน้ำมาโลมา
แล้วอยู่จอมพูนเจ้าเพิ่นเห็นแตตีนซื่อ
เอามา
เอออยู่จอมแล้วมีพระจุมเจ้าก็ขึ้นไปฮอดนะจอมเนาะ
คือไปส่งผ้า
บ่เมื่อยบ่
ก็เมื่อก็คานคืออะไรอะไรนะ
ละมือเคยไปบ้านไปบ้านมัน
ใน ใส่เสาต้นวัดถ้ำผาตัวยาพออยู่
ทำผ้า
เออตัวยาพออยู่นั่นวัดป่านั่น
เพ่ง
ก็นี่นี่แหละนี่ฟ้าของเหตุบ่ทางเติ้นไปรถ
เอาเด้ลงพายลงหางเฮ็ดน้ำไปแล้วแหละจะไปเบิ่งไปแล้วแหละ
เข้าไปได้บ่
แต่แล้วมีแตะพระยาคูก็เต็มอยู่หันนะ
ถ่ายรูปก็ได้บ่
นี่ครูเต็มมีพุ่นดีๆกัน
มั้ง
ถ่ายรูปก็ได้
มีวัดมีพี่จังมีพระมีองค์ตั้งเท่าไหร่องค์พุ่นเนาะ
ได้ เอาขอถ่ายขอถ่ายรูปไปเด้อก็บอกไปนั่นแหละ
บอกเพิ่นนั่นแหล้ว
บ่อันหลายคนก็โทรศัพท์ตายพอ
เพื่อหลักถ่ายโทรศัพท์ซ้ายเพิ่นอัดโทรศัพท์ออกแล้ว
แล้วมันเคสแล้วมันเคสแล้วมันขี้
ยาหรือยา
เนี่ยเคยเห็นหน้าบ่ ได้
เป็นตาย้านเนาะ <laughs> มันก็บ่ได้มีอิหยังเนาะก็ขึ้นไปเบิ่ง แต่ถึงผู้ลาวว่าไปเก็บ
ไปเลาะเบิ่งยาครูบาก็เต็มอยู่พุ่นหมด
อัน เก็บผักหวาน
เมื่อวานนี้ก็มี ขอน้ำพ่นนั่นแหล้วขอน้ำ ครูบาแล้ว ครูบาเอ้ย ไม่ออกมา ได้เยอะเพราะว่า
ขออยู่วัด
เอาคนบริกินเขาเก็บมาแกะ ได้อยู่ขอ
แกะก็ได้แกะจังหันเพิ่นมาพุ่นจะได้แกะ
เฮาก็ เมื่อเนี่ยก็สิเก็บเครื่อง กลับละย้านเด้มันค่ำ
โอ้โหยาคูเต็มยาน
บ่ว่าพื้นว่า จักโมง
จะมือจะได้
11 โมงละ
เมื่อตาแล้ว
ฮะ
อะไร
เมื่อตาแล้ว
บานตะเลว มาแจกบ่
เอาเพื่อนจะอยู่ในไสซะ
โอ้
หน้าดิน
นี่อันนี้ลูกสาวเลย
ตอนนี้นี่ก็ได้มาฮอดเฮือนที่ เฮือนของเอื้อยของ FC เนาะบ่อนที่นี่พักหั้นแหละแล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่นี่มารีวิวการไปรีวิวหมู่บ้านของเขาเจ้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วก็ไปเบิ่งภูแล้ว นี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไป